สวัสดีครับผม Worawich นะครับในวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับกับ ลูกแล้วก็กับเมียนะครับหรือว่าแฟนนะครับ แล้วก็มีน้องสองคนอีกนะครับ วันนี้บ้าน อยู่บ้านกันเยอะเลยนะครับพ่อผมพี่ผมอะไรก็อยู่นะครับแล้วก็ วันนี้หมอกลงนะครับก็เลยจะมาถ่ายพวก หมอกอะไรในหมู่บ้านแค่นี้นะครับไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวรอบๆบริเวณนี้ดูนะครับแล้วก็ส่องพงเมฆหมอกอะไรดูนะครับมันลอยสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเลยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมก็ปีนบันไดลิงนี้ขึ้นมาแล้ว
จะโชว์ท้องแล้ว
โอ้โห
มันหลึกจัง
ไม่รู้ใครทำเครื่องอะไรเสียงดังแม่นแม่นแม่นเลยนะครับ
ไปตัดไม้ค่ะ
ไม่น่าใช่น่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้า
อ๋อเออ
ตัดหญ้าสองจังหวะ โอ้ แล้วก็ขึ้นมาที่ทางข้างบนแล้วนะครับ
ทำไง เอา
นี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วนะครับ อยู่บนนี้ก็เห็นวิวระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ากล้องเนี่ยมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะถือกล้องส่องๆให้ดูแล้วกันนะครับว่า หมอกลงมันเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนจะมีตลาดนัดอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างนู่นด้วย โอ้ย มาเที่ยวอารมณ์ดีเลย อยู่บนนี้จะได้สูงๆ โอ้โห แจ๋วไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะส่องชัดๆให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยจะร้องไห้ซะแล้ว ร้องไห้แล้ว
ถึงเวลานอนแล้วค่ะ
โหนี่เลยนะครับ หมอกลง ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อยู่คนละอยู่รัววะ
แล้วใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ว่ามันดักอะไรสักอย่าง
โอ้ยอย่าไปยุ่งเขา
ใครทำอะไรก็ไม่รู้เลย เลยมัดเชือกแล้วก็มามัดกับ ไม้ไผ่อันนี้ หมอกลงสวยงามดีครับ
หน้าฮะโหแต่ตัวสั้นสวยเลย
โน่นเลย
หน้าเขาป้อง
นู่นเลยพวกหมอกนี่ลอยลอยลอยตรงนู้นเลย ส่องให้ดูนะครับว่าหมอกลอยเป็นยังไง นู่นเลย ตอนนี้เขาก็เดินกันไปแล้วนะครับ หลานอีก2คนครับแล้วก็หมูอ้วนแล้วก็ลูกนะครับ
เรียนน้องหูหรือเปล่า เรียนน้องหูหรือเปล่า
ไม่มี
อ๋อ
แล้วก็เดินรอบมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ อุ้ย
ลูกหมา
มีลุงหมาตามมาด้วย
ไอ้เจ้าชอบมาก
ตามมาได้ไงเนี่ย
ชื่อ
โอ้โอ้โอ้ย
น่าเอ็นดูจัง
ไปไล่ลูกหมาตามลูกหมาตามลูกหมา ไปแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ว
ชอบมากเลยเหรอคะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ชอบ
ไอ้ดำ ไอ้ดำ ไปแล้ว โอ้ ไปแล้วกลับบ้าน โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับไม่รู้ได้3 นาทีหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ่ายแค่นิดเดียวนะครับเดินไป อ้อมทางนี้ขึ้นไปทางบนแล้วก็อ้อมมาทางนู้นแล้วก็ลงทางนู้นมาแค่นี้นะครับ เดินเที่ยวชมหมอกแค่นี้นะครับลมเย็นๆดูกันแต่งตัวก็รู้แล้วนะครับแต่ไม่รู้ทำไมหมูอ้วนถึงใส่ชุดแปลกๆนะครับไม่หนาวหรือยังไงนะครับ ไม่หนาวหรอ
ร้อน
ร้อนโอ้โห วันนี้ชอบร้อนนะครับส่วน
ขี้ร้อน
ผมนี่หนาวเพราะว่าไม่มีไขมันครับหมูอ้วนไขมันเยอะนะครับ ก็ถึงเรียกว่าหมูอ้วนครับก็เลยแบบทนหนาวได้นะครับ ส่วนผมนี่ไม่มีไขมันนะครับหนาวปุ๊บนี่โอ้ตัวสั่นเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับ
เดินแค่นี้ก็ร้อนแล้ว
ร้อนแล้ว โหหนาวก็หนาว
ร้อนแล้วเนาะเจ้าอุ่นเนาะ
คลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับเพียงเท่านี้เลยพาดูรอบๆเห็นหมู่บ้านนิดหน่อยแค่นั้นนะครับหมอกลงด้วยก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย